สวัสดีจ้าทุกคนมาแล้วจ้ะ วันนี้มากับเมนูนี้จ้ะ ลาบจ้า อยากมีโชคมีลาภก็ต้องกินลาบจ้า นี่จ้ะไม่มีข้าวเหนียวนะจ๊ะ นี่ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเบิด บ่ได้ซื้อ กินข้าวเจ้าก็แซ่บคือกันนั่น นี่ ผัก โหระพา ลาบไก่นะจ๊ะลาบไก่ ต้นหอม ทำเป็น ยังล่ะ เผ็ดด้วยเนี่ย ใส่ทั้ง พริกเหนือจ้ะ พี่คนเหนือ คนเชียงใหม่เพิ่นเอามาฝากจ้ะ พริกลาบเหนือ แต่เราไม่มีหมู เรามีไก่ อยากมีลาบเราก็ต้องกินลาบจ้า มะระ เผ็ดด้วย พริกอันนี้ ส่วนมากเขาเฮ็ดเป็น คนเหนือเขาเฮ็ดเป็นลาบขั่วมัน แม่นบ่ เพิ่นเคยเฮ็ดให้กินอยู่เทื่อหนึ่ง แซ่บ เราก็เลยเอามา ทำเป็นลาบของเราเอง ลาบไก่อะ นี่จ้ะ ข้าวสวย ครับ ดี รุ่นนี้ไม่เป็นภาระใคร เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นจ้ะ เอาละ นี่ น้ำจิ้มลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู นี่ เนี่ย ตุ้ย ดีปะ
โคโคเมลอน ป้าป้า มาม่า ทำทำ
ลูก เปิดการ์ตูนเสียงดังของน้อง ไปแล้วจ้ะ นี่จ้ะ
เจเจ เอเจ โอ้